สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านเมืองและวิวดอกซากุระของเมืองญี่ปุ่นกันค่ะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดอกซากุระบานกันสวยมากๆเลยนะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ เมืองที่มาม๊าก้อยอยู่ก็ไม่ค่อยมีสวนขนาดใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่มีวิวดอกซากุระสวยๆอยู่หลายจุดเลยค่ะ วันนี้มาม๊าก้อย พ่อโจและน้องเกงกิ เราออกมาปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ แล้วก็มาออกกำลังกายด้วย พร้อมกับมาชมดอกซากุระสวยๆกันนะคะ ก่อนที่ดอกซากุระจะพากันโรยจนหมดค่ะ จึงได้เอาบรรยากาศต่างๆมาให้ทุกท่านชมไปด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยพามาสวนสาธารณะนะคะ อยู่แถวๆบ้านค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งเนาะมาชมดอกซากุระนะคะ ตอนนี้เป็นดอกซากุระที่สุดท้ายแล้วค่ะกำลังจะโรยนะคะ ก็เลยรีบเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้อากาศดีเด็กก็เลยมาเยอะเลยค่ะ ทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งคนธรรมดานะคะ มาชมดอกซากุระ นะคะ ดอกมันร่วงออกหมดแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม ที่นี่จะมีดอกซากุระที่ต้นใหญ่ๆนะคะ อยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะ 3 ต้นเนาะ แต่ว่าต้นที่กำลังออกดอกแล้วยังคงแบบว่า ไม่โรยอะค่ะ ประมาณ2 ต้น อีกต้นหนึ่งเป็นอีก1,000นะคะ 1,000 เป็นดอกสีชมพูเข้ม อันนี้ชมพูอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันเห็นไหมกลีบมันลงพื้น จากหญ้าสีเขียวเป็นหญ้าสีขาวนะคะ เหมือนหิมะนะคะ อันนี้คือกลีบซากุระทั้งหมดเลยนะคะ แดดร่มลมตกค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะซากุระ อันนี้2ต้นนะคะ ต้นใหญ่มาก คุมเต็มบริเวณเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูซากุระดอกสีชมพูเข้มนะคะ ดูนู่นนะคะ ตรงนู้น ที่นี่สวยนะคะ สวยมากเลย ธรรมชาติสวยมาก ตอนนี้ตรงนี้น้ำแห้งนะคะ น้ำแห้ง เนี่ยดอกซากุระสีชมพู อันนี้ยังเพิ่งบานนะคะ เพิ่งบาน พันธุ์นี้ค่ะที่เขาเอาใบของเขาเอาใบซากุระไปทำขนมอะค่ะ เนี่ย พันธุ์นี้แหละที่เขาเอาใบซากุระไปทำขนม เดี๋ยวมันยังไม่บานค่ะเพื่อนเพิ่งจะออก บานช้านะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆถ่ายย้อนแสงหน่อยค่ะ ไม่ค่อยสวย เห็นไหมคะ ดอกซากุระเพิ่งจะบานเป็นดอกซ้อนนะคะ เนี่ยเริ่มจะออกละ เริ่มจะบาน เดี๋ยวพอชมไอ้ดอกสีขาว เสร็จแล้วเดี๋ยว ก็มาชมดอกสีชมพูต่อ โอเค เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาม๊าก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรเหรอ ผักปวยเล้งเหรอ โฮเลนโซใช่ไหม
ほうれん草。
โฮเลนโซกับทิวลิป โอเคครับเรียโต
もう閉めないけど。
ใช่ค่ะพี่นะคะวิธีเก็บ
これも
ใช่ใช่ใช่เก็บได้ค่ะ
ได้本当に。
ได้ได้ได้ทั้งหมดกินได้
パパ。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ